พ้อกับแม่พรอีกแล้วจ้า แม่พรย่างเลาะไปเลาะมานะแม่พรก็เห็นหน่อไม้อีกแล้ว มันยาวท่วมหัวแหละ แม่พรก็เลยตอนเด้อจ้า มาเห็นหน่อไม้ดองอีกก่อน ให้มันได้จัก 100 ขวด เพื่อลูกมาสิได้ให้ฝากลูก เฮ็ดหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มไว้ก่อนเด้อจ้า บัดนี้สิบ่ฝาน เฮ็ดยำเอา ผู้อยากกินแกงฝาน ผู้อยากกินแกงยำ บ่มีเวียกหยัง เฮ็ดแต่หน่อไม้ส้มนี่แหละไว้ หน่อไม้มันหลายจ้า เลยบ่ได้ขายเดี๋ยวนี้นะ
หาซื้อผักเหลือง
ไปหา โอ้ บ่ได้ไปเลาะริมโขงเนาะ พวกเพิ่นใส่จั่น ใส่เบ็ดเพียกนะ ปลากด ปลาย้อนแล้วมาแกงหน่อไม้ดอง โอ้ เป็นตาแซ่บอีหลี ไปหาซื้อไสน้อ ปลานิลเธอบ่อยากแล้ว ปลานิลเพิ่นเลี้ยง ปลานิลน้ำโขง เลี้ยงน้ำโขงนะ เฮ็ดฝอยๆ บาดนี้นะ บางคนก็อยากกินฝอย บางคนก็อยากกินเซิ้ม แล้วแต่ผู้มัก อันใดก็แซ่บเบิด คันแกงใส่ปลาย้อน คันแกงเซิ้มก็แกงกระดูกหมูใส่กะทิ แต่ว่าอันเป็นเซิ้มพู้นแล้วแซ่บนะจ๊ะ อันฝอยนี่บ่แซ่บ แกงใส่ปลาร้านี่แซ่บ อันฝอยนี่ ใส่ปลาย้อน ปลากด เอาไว้กินยามแลงจ้า
แม่ไว้ยัดเสือใส่ส่งให้ลูกขายอยู่
อันลูกเพิ่นขายของอยู่อุบล ขายส้มตำ ขายอาหาร แกงลาว แกงไทย แกงที่สังเพิ่นเฮ็ดขายแล้วสิเอาไว้ให้ลูก เอาไปขายแถวบ้านเพิ่นพุ้นละ ถ้าเพิ่นมาแวะเอาก็เด้ เป็นฝากเคอรี่คือสิบ่ไหวนะมา ค่าส่งมันสิแพง สะออนหน่อไม้จ้า ก็บ่หลายดอก มีหน่อไม้สี่ห้ากอ หกกอนี่ล่ะ มันหากบ่มีผู้กินคือว่าหั่นล่ะอยู่สองตายาย
ตรงรุ่นแรง แรง
ตอนมันออกหัวปีนั่นได้ขายอยู่จ้า โลละ40 บาท ขายดี ปงน้ำกับบ่ทันยามแล้งนะเพราะว่าปีใหม่ขึ้นมาแล้วเพิ่นสิออกโลด บัดนี้มันขายบ่ได้เดี๋ยวนี้นะโลละ10 บาทก็บ่มีผู้ซื้อกินจ้า หน่อไม้มันป่ามาตีหลาย มาเฮ็ดหน่อไม้ดองไว้เด้อ
อย่าลืมเด้อแม่
ไผสิปลูกหน่อไม้บ่ต้องปลูกไผ่แนวอื่นเด้อจ้าไผ่บ้านไผ่ สั่งไผ่ก็บ่ต้องปลูก ปลูกไม้โปงไม้อันนั้นเด้อจ้าไม้ไผ่ตรงลืมแล้ง
เอามาสูง
ไผ่ตรงลืมแล้งมันสิปกได้ตลอดกาลถ้ามันน้ำแฉะน้ำ อันนั้นนะจ้ามันเป็นหลง ฉันได้น้ำตลอดเพิ่นก็ออกตลอดปีตลอดเดือน ปลูกกอหนึ่งสองกอก็โอ้ยสิกินห้าวใด ตามสิกินนะ
ไม่น่า
คักบ่จ้า ฉันปลูกแล้วก็อย่าให้มันยาวเด้อจ้า มันท่วมหัวนี่แหละห้ามยื้อถึงแล้วตัดโลด ตอนไว้กับไปซ้ำมานี่มันออกแหนงมากบ่ต้องหักแหนงมันจ้า บ่ต้องหักแหนงมันปล่อยให้แหนงมันขึ้น บัดแล้วเฮากะ ตัดลำเหงามันน่ะเอามาเฮ็ด มาปลูก มันสิออกฮากในบ่อนแหนงมันขึ้นมานั่นล่ะจ้า ปลูกได้เป็นไรก็ได้ผู้ใดต้องการอยากปลูกหลายก็ดี ตอนไว้เลยจ้ะ หนูทาง ขายหนูทางเฮ็ดหน่อไม้ดอง ถ้าคู่มือนี่เขาบ่เฮ็ดแกงบ่เฮ็ดหยังแล้วล่ะจ้ะ มีแต่ต้มกินกับน้ำพริก ผักจ้า แกงใส่ปลากดเด้ เป็นฝอยให้แซ่บ ใส่ผักใบแมงลัก ผักอีตู่ ผักสะแงงนา โอ้ย ทรงสิแซ่บ กินกับข้าวเหนียวจ้า มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า แม่พรเฮ็ดหน่อไม้ดอง คลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อ ติดตามชมแม่พรต่อไปนะจ้า เบิ่งแม่พรเฮ็ดอยู่นี่ เฮ็ดหน่อไม้ดองนี่จ้า มาเบิ่งมาชมนำกันนะจ้า คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่พรเด้อค่ะ สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ